สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแต๋มมีเกมคณิตคิดเร็ว มาให้น้องๆทดสอบความเร็วและความถูกต้องในการบวกเลขกันนะคะ ไปพบกับโจทย์กันเลยค่ะ
ข้อที่ 1 12 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 17 ค่ะ ข้อที่ 2 8 บวก 15 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 23 ค่ะ ข้อที่ 3 22 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 26 ค่ะ ข้อที่ 4 17 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 20 ค่ะ ข้อที่ 5 25 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 30 ค่ะ ข้อที่ 6 32 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 38 ค่ะ ข้อที่ 7 9 บวก 43 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 52 ค่ะ ข้อที่ 8 6 บวก 19 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 25 ค่ะ ข้อที่ 9 12 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 20 ค่ะ ข้อที่ 10 2 บวก 14 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบคือ 16 ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ตอบถูกและตอบทันกันกี่ข้อคะ ขอให้น้องๆ ฝึกคิดเลขกันบ่อยๆนะคะ จะได้ตอบถูกและตอบทันทุกข้อเลยค่ะ และอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามสื่อครูแต๋มเพื่อฝึกคิดเลขกันในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ